ถ้าอยากให้พีพีบิวกินพูดภาษาลาวพูดได้ปพะเนี่ยสบายดีป่ะฮะสบายดีสบายดีใช่ไหมสบายดีภาษาไทยสบายดีสบายดีสบายดีป่ะสบายดีเวลาเขาสวัสดีเขาบอกว่าสบายดียี่ป่ะน่าจะใช่นะฮะเอาหนาเนาะผมรู้ว่าคุณเต้นมาเบื่อแล้วอ่ะหลายหลายที่แล้วอ่ะแต่ว่ากรีนเวลเขาก็อยากให้เต้นแหละ โอ้ยไม่มีเบื่อแล้วฮะไม่เบื่อพีพีเนี่ยชอบมากเต้นเนี่ยไหนพีพีเราอยากเอาเลร์รสอะไรไปใส่กับครีมซอสอะไรครับอยากเอาเลร์รสแซวครีมหอมครับไปใส่กับครีมซอสแซลมอนครับโอเคงั้นทำเองเลยครับเฮ้ยงั้นให้กินทำให้กินทำให้น้องหน่อยไม่เอาจะทำโอเคเขาชอบทำไม่ชอบเขาชอบโอเคอยู่หรอ จะปิดแล้วขยับให้เข้ากันปิดก่อนแล้วขยับให้เข้ากันโอเคเช็คเลยเช็คเช็คอ่ะเออเราขย่าแค่ตัวเราทําไมอ๋อกินเราเขย่าไอ้เจ้าตัวขึ้นดื่มสิโอเคแหม่แหมชอบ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 ใจชอบใจ อเมริกาโน่แน่นอนนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยชอบขั้วอ่อนมากเลยมันน่าจะเป็นอาราบิก้าเบลนด์มันจะออกประมาณขั้วกลางใช่ไหมฮะขั้วกลางใช่ไหมใช่เสร็จไหมเป็นคําถามที่ง่ายมากแล้วก็ตอบง่ายมากนะฮะง่ายมากนะฮะปกติพี่พีก็ต้องดื่มกาแฟทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมฮะทุกวันครับมากเจริญเต๋าบ้าทะเลเฮ้ยเฮ้ย

พวกเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องการท่าเต้นเลยใช่ไหมอันนี้ไม่มีเลยครับไม่มีเลยฮะเต้นได้ก็ถือว่าเป็นบุญของผมมากเลยฮะบางทีท่าเต้นคุณอ่ะมันมันมันง่ายดีนะเพราะว่าขามันไม่ต้องขยับมากเนาะจริงจริงมันมีมีบ้างนิดหน่อยครับคนมีใใจจ้กัของพีพีเป็นคําว่าอะไรอ่ะประโยคไหนท่อนไหนอ่ะ ของพี่คือคําว่าเป็นคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลาเป็นคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลามุ้ยโรแมนติกแล้วเราเนี่ยห่วงกันทุกเวลาโอ้ย,อยมันต้องมีความรักอยู่ในหัวจิตหัวใจแล้วมันถึงจะแบบนึกประโยชน์อย่างนี้ได้เลยเนาะหวานมากหวานมากแล้วของของวิวกินอ่ะของผมเป็นคําว่ามีเธอคอยเป็นเซฟโซนครับ ทำไมตนะ้องเป็นเซฟโซนอ่ะเนี่ยทำหน้าสงสัยเลยทำหน้าทไมเซฟโซนอ่ะก็จริงๆมันเหมือนเวลาเวลาที่เราเราเรามีมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่ผมรู้สึกว่ามันเขาเป็นเหมือนเซฟโซนของเราไม่ว่าเราจะมีเรื่องที่ผ่านอะไรมาในแต่ละวันจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่สุดท้ายเขาจะเป็นคนที่เรากลับมาเล่าไปค่อยฟังและแชร์กับเรา เป็นคนที่เข้าใจเรามากที่สุดครับก็จริงๆอมใครแสดงออกจริงๆเราเราค่อนข้างแสดงออกนะว่าเวลาเวลาเรามีปัญหาอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบบชอบหรือไม่ชอบอะไรเราก็จะแชร์กันตลอดว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอันนี้มันแบบดีอันนี้มันไม่ดีงอนกันบ่อยไหมงอนกันบ่อยไหมไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยเรียกได้ว่ารู้ใจกันไหมคะก็รู้ใจกัครับจริงๆผมรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้เราก็ เกือบจะเต็มร้อยอยู่แล้วนะแม้มต่ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็สนิทกันมากอยู่แล้วอะไร่เงี้ยร้อยสองคนเนี้ยคิดว่าเต็มสี่กันเท่าไหร่หนึ่งสองสามร้อยให้ร้อยหนึ่งเลยก็ได้เพราะว่าหล่อ เพราะว่าให้หมดทั้งหมดให้ทั้งหมดที่มีให้หมดทั้งหมดให้หมดทั้งหมดให้ทั้งหมดที่มีให้หมดทั้งหมด<อ>ให้หทั้งหมดที่มีอ่ะแต่นั้นอย่างนั้น